สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมใหม่ของค่าย Com to Us นะครับผมเรียกได้ว่าโคตรสุดโคตรตึงโคตรเน้นดูตาละสายตาไม่ได้เลย น่ารักเกินไปละเราอยู่กับเกม Starseed Asnia Trigger นะครับผมต้องบอกว่าตัวเกมเขาจัดหนักจัดเต็มมาให้เรามากๆนะครับผมทั้งอีเวนต์แล้วก็ระบบ gameplay ตัวละครนะครับผมโหมดการเล่นนะครับส่วนตัวผมเองก็ได้ลองเล่นไปแล้วระดับหนึ่ง โดยเราจะได้รับบทในการควบคุมพ็อกเซียนของเรานี่เห็นไหมจะมีหลากหลายธาตุนะครับหลากหลายตัวละครแล้วก็หลากหลายความสามารถด้วย ตัวนี้เป็นตัวดาบดาบผสมปืนนะครับนี่ปกเรื่องเลยน่ารักมากเลยครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นดาบเนาะตัวซัพพง support ก็จะมีเหมือนกันเราสามารถกดดูข้อมูลของน้องๆทั้งหมดได้จากตรงนี้เลย หลากหลายตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ละตัวเนี่ยนะครับผมก็จะมีการ preview skill นะครับอยู่ล่างขวาเป็นรายละเอียดให้กับเราดูด้วยนะครับผมว่าใน gameplay เนี่ยเขาทำอะไรระยะกว้างเท่าไหนนะครับเวลา support หรือว่าเวลายิงขึ้นมานี่เห็นไหมนี่แต่ละท่าทางเขาจะบอกสร้างความเสียหายลดการฟื้นฟูก็คือตัดเลือดนั่นเองคอมทูอัสเขาจะเล่นกับสไตล์แบบมี debuff มีอะไรแบบเนี้ยนะครับใช้ debuff บ้างใช้ ซี ซี บ้างนะครับกิน turn กันไปใครที่เคยเล่นคอมทูอัสก็จะรู้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเขา create ออกมาได้น่าสนใจมากๆเลย แล้วการพาตัวละครของเราไปลุยเนี่ยเขาจะมี plugin ด้วยของแต่ละตัวละครอ่ะสมมุติว่าผมเข้าน้องคนนี้มาอ่ะเขาจะเขียนว่า plugin ล่างขวาตรงนี้เห็นไหมนะครับเรากดเข้าไปดูได้ตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถคล้ายๆเป็น add-on เว้ยเพิ่ม damage ลด damage ลงมาแต่เพิ่มระยะในการใช้หรือนู่นนี่นั่นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น plugin มี plugin ตรงนี้นะครับมี สามสิบสี่ plugin เนาะในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับทำให้ตัวละครเนี่ยมันเก่งขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งแล้วอ่าเริ่มหรอยอย่างนี้ผมพาทุกๆคนไปดู gameplay สุดมันก่อนเลยนะ ว่า gameplay เนี่ยว่ากินใจแค่ไหนนะครับผมปะนี่และด่านที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับด่านหนึ่งขีดสิบเจ็ดนะครับเรากดผจญภัยได้เลยนี่มันจะบอกนะครับเมื่อเราเข้าไปผจญภัยเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยจัดทีมระบบว่าแบบเราจะยืน formation ไหนเออแบบไหนมันเก่งขึ้นบ้างนี่เขาจะมีธาตุชนะ แต่จริงๆเขาไม่ได้เรียกเป็นแบบไฟดินน้ำลมแสงมืดนะครับในรอบนี้เขาจะเป็นรู้สึกว่าแสงเนี่ยจะเป็นแบบสร้างสรรค์มืดจะเป็นทำลายอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เขาจะบอกว่า damage จะมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเมื่อเรารู้แล้วนี่เรามาดูกลยุทธ์ในการวางทีมเห็นไหมครับการยืนแผงหลังครบแบบนี้เราจะบวก เอช พี การยืนหน้าห้อยเป็นแบบนี้จะบวก Attack เพิ่มเติมแล้วก็ plugin อย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าการต่อสู้เห็นไหมครับอย่างเช่นตัวนี้ของผมเนี่ยผมมี plugin มาใช่ไหมเรากดตรงเนี้ยก็คือเราใช้ความสามารถของการ awake ถ้าอย่างเงี้ยเราจะใช้ Blossom ก็คือเราจะใช้ตัว plugin นะ Blossom ความเสียหายของเราเนี่ยความเสียหายมันจะลดลงจากหกร้อยสามสิบเหลือแค่ห้าร้อยหกสิบแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะครับจาก สองจุดสี่ เมตรเป็น สี่ เมตรคูณ เจ็ด เมตรนะครับผมนั่นก็เถื่อนขึ้นนะครับผมอ่ะเราไปดู gameplay กับการต่อสู้มันๆกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกด let's go ได้เล ยมาเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้มีหลอดเลือดนะครับการต่อสู้เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็น ulti เราสามารถกดได้ที่ตัวทุกตัวตรงนี้จะมี cutscene ของตัวเองนะครับเหมือนผมกดนะฮับนี่มาเลยโอ้โหโคตรเท่เราจะ skip ก็ได้นะแต่ผมว่าดูดีต่อใจนี่นะครับผม โหแยกดาบออกมาเป็นยังไงกวาดนี่ตัว sniper ล็อกเลยแล้วก็เล็งเล็งแล้วก็ยิงไปยังเรียบร้อยนะครับผมตัวหน้าใส่ใจทุกแบบ cutscene อะโคตรตึง นี่เป็นตีกวาดไปข้างหน้านะครับผมฮิวซะหน่อยดีกว่า นี่นะครับผม วางกระเป๋า support บริงนี่จะมีระยะรอบตัวเห็นไหมครับ มาแล้วครับผมขออนุญาตนี่คือกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดนี่ยิงเลยแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับพี่ๆหลายๆคนอาจจะแบบแล้วถ้าเราจะเล่นต้องกด skill วนไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะเบื่อไหมนะครับเออเขามีระบบ auto แล้วก็ระบบคูณด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ยผ่านเออด่านหรือว่าการฟาร์มต่างๆไปได้แบบรวดเร็วกว่าเดิมนะครับเราก็สามารถ skip ฉากได้ด้วยนะครับเผื่อในบางด่านที่เราแบบต้องการเวลาที่เร็วเพื่อที่จะแบบเออหาของมาฟาร์ม up ตัวละครนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเพลิดเพลินได้ทุกอิริยาบถนะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับสองขีดสิบเจ็ดทีมของผมนี่ช่างน่ารักซะจริงๆ นะครับอ่ะนอกจากระบบในเกมเนี่ยนะครับผมจะมีการกด auto แล้วนะครับตัวเกมเนี่ยก็ยังมีการเคลียร์ด่านนะครับผมเป็นการกวาดล้างนะครับหรือว่าการ up level ตัวละครพร้อมกันแบบรวดเร็วนะครับผมในทีเดียวนะครับผมแล้วก็กดรู้ผล arena ทันทีนะครับเรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับประหยัดเวลาได้เยอะเลยทีเดียวเอาละครับผมกำลังกังวลเกี่ยวกับการปั้นตัวละครใช่ไหมล่ะครับไม่ต้องคิดมากเลยคุณจะเห็นตัวละครของผมในคลังเนี่ยเห็นไหมครับมีเลเวลยี่สิบเจ็ดทั้งหมดนะครับคุณสามารถที่จะอิงกลุ่มกันไปได้อย่างนี้หมายความว่าตัวละครทุกตัวที่เราเปิดมาได้ใหม่เนี่ยนะครับเลเวลมันจะเท่ากับตัวละครที่เราทำไว้ในสี่ตัวแรกอาทิเช่นอ่ะอย่างเงี้ยผมมียี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแถมเป็นเลขสีขาวอย่างเงี้ยคือผมอัพไว้จริงๆนะครับผมเข้าไปกดพัฒนานะครับผมกดรับเลเวลป้างนี่เป็นยี่สิบแปดแล้วนะอ่าผมปั๊บเข้าไปกดพัฒนากดรับเลเวลอ่ายี่สิบแปดสังเกตว่ายังยี่สิบเจ็ดเพราะว่าเข้าตัวต่ำสุดนะครับเราเข้าไปปุ๊บแล้วกดอัพป้างเรียบร้อยนะครับทั้งคลังเราเป็นเลเวลยี่สิบแปดแล้วนะครับผมง่ายๆสะดวกสะดวกแค่นี้เองและถ้าคุณรู้สึกว่าตัวละครของคุณเนี่ยปั้นไปแล้วไม่ถูกใจตัวนี้อยากจะไป main ตัวอื่นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้ามาและกด reset ของปั้นทั้งหมดได้เช่นกันนะครับต้องบอกได้เลยว่าในบางจุดในบางเวลาที่เราได้ตัวใหม่มาถูกใจกว่าและอยากจะไปทำอีกทีมหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเราก็สามารถรีตัวออกมาได้ง่ายๆเลยครับผมและระบบอีกหนึ่งระบบที่จะมาช่วยเราในการฟาร์มเนื้อเรื่องในช่วงต้นเกมก็นี่เลย <laughs> กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจะดำเนินการส ต่อสู้อัตโนมัติเรากดปุ๊บเรานั่งรอเลยนะครับเรานั่งฟาร์มรอได้เลยนี่นะครับในด่านเนื้อเรื่องหรือด่านที่มันค่อนข้างที่จะง่ายเนี่ยเราจัดเซตทีมเซตกลยุทธ์ไว้แล้วตัวละครเราก็จะ auto farm ไปได้จนถึงด่านที่มันยากนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกลยุทธ์ใหม่ให้สามารถที่จะผ่านได้หรือใช้ตัวละครเฉพาะในบางด่านนะครับผมบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยเขามี Grand Open สิทธิพิเศษในการเปิดคือคุณจะได้ Proxian เอส เอส อาร์ ทั้งหมดเลยถ้าคุณ login ทุกวันเรียกได้ว่าสามสิบสามตัวรอให้คุณปั้นนี่คุณดูเห็นไหมเหมือนผมผม login หนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันทุกตัวก็จะเรียงหน้ามาให้คุณได้แบบสัมผัสได้เล่นได้ลองนะครับว่าคุณชอบทีมแนวไหนสไตล์ไหนรับรองว่าสนุกมันอย่างแน่นอนอ่าและกลัวว่าจะไม่มีของปั้นอีกใช่ไหมครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเขายังมีกิจกรรมนะครับของขวัญเบเลเวต้าตัวนี้นะครับผมคือจะเปิดออกมาแล้วจะได้ของในการอัปเกรดพัฒนาตัวละครของเรานะครับให้แกร่งยิ่งขึ้นนั่นเอง Daily นะครับผมก็จะมีกล่องให้เราเปิดนะครับเราก็สามารถเปิดกดเปิดตรงนี้ได้เดี๋ยวผมเปิดกดเปิดให้ดูปั๊บนี่เห็นไหมก็จะมีของอัพตัวอย่างที่ผมบอกซองของขวัญผมอัพการ์ดตัวละคร อี เอ็กซ์ พี level นะครับผมอัพ skill สนับสนุนเราตลอดทุกวันเลยแล้วสามารถเข้ามารับได้เลยจากตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะบอกว่าอีกสิบสามชั่วโมงเราสามารถมารับได้ใหม่นะครับและก็อย่าลืมนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือกิจกรรม login นะครับเพื่อรับของรางวัลตรงนี้เจ็ดวันนะห้ามเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นของดีมากๆเลยจะแจกเจ้าตัวคริสตัลนะครับตัวนี้เซเลบิตนะครับมาให้เราแล้วก็จะมี select นะครับผมสามตัวละครตัวนี้เราสามารถเป็นบัตรเลือกสายโจมตีนะครับก็คือตัวแบกต้นเกมนั่นเองนะครับ select ได้เลยนะครับสามตัวละครแล้วนี่เป็นบัตร select นะครับผมสายตีไกลนะครับผมบัตร select สายชิลโหคือโหดมากเป็นการแจกที่โหดมากนะครับเออแล้วก็เป็นบัตร select นะครับอันนี้น่าจะเป็น support หรือเปล่าอ่าไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับแล้วก็นี่ plug-in นะครับใครอยากได้ plug-in ก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะครับผมเรียกได้ว่าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวโอเคครับผมทีนี้มันก็เรื่องของผมซะหน่อยละกันนะครับผมก็ต้องขออนุญาตไปรับสมัครสาวๆเข้าทีมกันหน่อยเพื่อให้ทุกคนได้เห็น feeling ในการเปิดกาชานะครับตามสไตล์ของช่องเรานะครับเราจะเห็นหน้าตู้เนาะเขาจะมี skill บอกอยู่สุภานักเรียนกับครัวซองนี่นะครับผมดูตู้ทั่วไปมีใครบ้างโอ้โหตัวนี้รวมๆโอเคงั้นเราลองสุ่ม rate ทั่วไปกันหน่อยเนาะสักสองครั้งนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับอุ๊ยการขออธิษฐาน จากน้องสาวหน้ามนเอาละครับเป็นลูกบิกสีฟ้ากำลังหมุน เอาละ เออรับสมัครใหม่น้องลิน นะครับผมน้องโลเฮ้ย เอส อาร์ หนึ่งตัวเอาวะ มาวะ เอส อาร์ หน่อยดิ เอส อาร์ เฮ้ยตัวนี้เราใช้อยู่อ้าวนี่คุณหมอผมใช้อยู่ครับ อ่าเอ้ยตัวซับนี่น่าจะเอาไปอัปเกรดตัวละครได้นะนะครับผมรับสมัครเพิ่มอีกยี่สิบครับผมไป let's go เอาละตอนนี้เราจะกดแบบขวามือนะเฮ้ย อุ้ยขอดูฉาก เอส อาร์ หน่อยได้ปะ โอ เอส อาร์ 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 รัวๆเลย อุ้ย ปกติเนาะ เฮ้ย ปกติหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ปกติแล้วฟุก โอ้โห หน้าคุ้นๆขออีกทีครับ มีเพชรเหลืออยู่อีกนิดนึง ไปครับ อัส อัสเซอร์ เฮ้ย มีแสงสีส้มปลิ้นออกมา นะครับ รอบนี้ผมว่าใช่แล้วล่ะ เอส เอส อาร์ แน่นอน แต่มาลุ้นกันว่า หนึ่งหรือสองตัวครับผม กด อ้าว ปลิบปลับปลิบปลับ เอส อาร์ รับสมัครใหม่เชอรี่ครับ นี่น่ารักมาก มาในชุดสีม่วงเนาะ เออ ม่วงชมพู ฟ้าชมพู โอ้ ม่วงชมพูสองตัว ไอ้อย่าบอกเราไม่มี เอส อาร์ เฮ้ย ดีๆ ดีๆ อย่าทำให้พี่ตกใจ ไอ้น้อง เอ้า แปลกๆ แทง เอ้า มาเชอรี่มาสาม เอาแล้วครับ อุ้ย ออกมาเป็นสีแดง อุ้ย โอ้โห มีชื่อ มีคำพูด เชโด คุ้มแล้วกู อ้าว มี cutscene ด้วยนะครับ เบเดเบต้า ฮะ ของขวัญจากเบเดเบต้าคือตัวละครตัวนี้นะครับฉันชื่อเบเดเบต้านะครับ รับบทเป็นสาวใช้ เออ คุณก็คือเจ้านายของดิฉันแยดแคโคตรตึง เดี๋ยวพี่เอาของขวัญไปให้ <laughs> นี่เบเลเบต้าได้มาแล้ว เอาละครับผมและผมอยากจะบอกว่าในตัวเกมเนี่ยมีฉาก ทู ดี นะครับผมของแต่ละตัวละครเนี่ยนะครับผมมากสุดนะครับแบบคุณภาพสูงเลยนะห้าสิบฉากให้พวกเราได้เลือกแบบดูกันแบบฉ่ำตาเลยและยังมีระบบที่ผมติดมากๆเลยนั่นก็คือ Instaseed ไว้อัปเดตข้อมูลของน้องๆนะครับสาวๆน่ารักที่เราเปิดมาได้หรือ story ของเขานะครับในการอัพนี่จะเห็นว่าผมมากดหัวใจเห็นไหมครับอ่าไหนที่ผมมากดหัวใจนี่ก็อาจจะแบบอินนะนะครับผมเนาะอย่างเช่นน้องเซียของเรานางเนี่ยเป็นเหมือนหัวหน้าสภานักเรียนและก็แข็งแกร่งในด้านการต่อสู้กลยุทธ์สำหรับคนนี้เนี่ยผมเปไปสุดใจอ่ะทุกคนทุกคนก็ดูตัวละครดิเนี่ยผมเปิดนางมาแบบโคตรเยอะนะครับเรียกได้ว่าเติมเปกันเลยทีเดียวผมอยากจะบอกความลับนะเออการที่เราเนี่ยส่งพูดคุยส่งของขวัญให้น้องเนี่ยประสานความสัมพันธ์กันเนี่ยตอนนี้ผมได้ซบไหล่กับน้องเขาแล้วด้วยนี่เขามาหาในร้านกาแฟไม่อยากจะบอกเปิดแชทให้ดูเลยละกันนี่ นะครับผมก็เอาเป็นว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งระบบที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครที่เราปั้นนะครับก็คือน้องพ็อกเซียนทั้งหลายนะครับผมและก่อนไปสู่ช่วงท้ายนะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆที่เล่นอยู่ในแอป แอล ดี Store นะครับก็ให้เรา search Starseed Asnia Trigger นะครับจะมีของรางวัลให้เรารับให้เราเคลมอยู่ตรงนี้นะของดีนะอย่าลืมมาเปิดด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกิจกรรม Content Creator รับรางวัลสูงสุดพิเศษ หนึ่ หมื่นห้าพัน บาท เพื่อนๆนะครับผมที่สนใจก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับผม แล้วยังมีอีกสองกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมช้อปปิ้งรับโชคเนาะก็ช่องเราก็สายเติมกันเยอะอยู่แล้วนะครับบางทีก็เติมนู่นเติมนี่เติมนั่นนะครับอันนี้ช็อปครบห้าร้อยเนาะเอาใบเสร็จเนี่ยมากรอกใน Google Form นะครับผมแล้วก็จะมีสิทธิ์นี่เห็นไหมสุ่มก็จะได้สิทธิ์หนึ่งก็จะไม่คนสิบนี่ของรางวัลก็จะตามนี้นะครับสุ่มได้ Samsung Galaxy นะครับผมมีของรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับนี่คอสเพย์พ็อกเซียนสุดเท่นะครับผมระหว่างเจ๊แจมเกมมิ่งนะครับผมแล้วก็คุณแป้งสามป่องนะกิจกรรมนี้นะครับผมเพราะผมบอกเลยเขาแจกโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมตามไปร่วมกิจกรรมกันได้ครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมสำหรับ Starseed ศึกประชันสามทีมเดือดบอกเลยว่าเงินรางวัลเนี่ยสองแสนบาทนะครับผมแล้วก็พี่ๆสุดหล่อทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแป้งสามป่องสาวน้อยสุดน่ารักปิมคุงนะครับผมตลกปกฮานะครับผมกิจง่ายมากด้วยความสามารถในแต่ละทีมเนี่ยเขาจะมีลูกทีมอยู่ช่วยกันทำคะแนนนะซึ่งอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยดูดิเยอะมากๆนะครับที่มาเข้าร่วมซึ่งผมเนี่ยอยู่ในทีมของปิมคุงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะมาจอยทีมปิมคุงก็อย่าลืมมาจอยนะก็ใช้ ซี เอส Code กับ ไอ ดี Code นะครับผมอ่ะซึ่งคะแนนปัจจุบันก็จะเป็นตามนี้แต่ผมจะบอกไว้ว่าไฮไลท์เขาคืออะไรรู้ไหมของรางวัลรวมทั้งสิ้นนะครับ สองแสน บาทอันนี้ไม่รวมของปั้นตัวนู่นนี่นั่นนะซึ่งที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเอาสามคนแรกที่อยู่ในทีมที่หนึ่งเอาไปก่อนเลยแสนห้าคนละ ห้าหมื่น สมมุติว่าทีมของนาย เอ ชนะสามคนแรกของทีมนาย เอ ออกมาครับเอาไปคนละ ห้าหมื่น นี่โคตรตึงอ่ะสามคนนี้ได้แล้วถือว่าไม่เกี่ยวกับ ห้าหมื่น หลัง ห้าหมื่น หลังครับไม่นับทีมใครก็ได้ที่หลังจากสามคนนี้ลงไปอีกห้าคนนะครับคนละหมื่นจัดไปเลยนี่เพราะฉะนั้นแล้วก็มาช่วยกันลุยอีเวนต์ลุยกิจกรรมกันด้วยนะทุกคนอย่าให้ทีมปิมคุงของเรานั้นพ่ายแพ้นะเออเอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากได้ตู้เลดนะผมโดนน้องเซียตกไปแล้วก็อย่างที่บอกนะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้ตัวโหดๆนะไว้เล่นคู่กับตัวเติมแพ็คแรกนะครับนั่นก็คือเฟย่านะครับตัวนี้เติมเงินแพ็คแรกอ่ะเก่งตัวนี้ดูดูดูว้าวภาพอันตีโคตรเท่เรียกยานลบมา บัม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 เบิ่มเบิ่มอ่ะคือเรือเออบอกเลยนี่ดูครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมมาเปิดเอาแล้วกันนะครับผมเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งนะครับเป็นตู้เลทของตอนนี้เลยครับและก่อนที่จะจากกันไปและไปเจอกันในเกมฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะครับเพจกลุ่ม Facebook YouTube แล้วก็ Instagram นะครับเราจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารของเกมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมหรืออะไรที่เข้ามาใหม่นั่นเองและก็ทางผมนะครับยังมีโค้ดเกี่ยวเกมนี้ไว้ด้วยนะครับซึ่งมันอยู่ใต้ description เลยก็อย่าลืมเข้าไปกรอกกันด้วยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่จะมาเจอมาเล่นด้วยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Starseed Asnia Trigger นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอในเกมนะครับมาดูแลน้องๆเออพ็อกเซียนไปด้วยกันนะตอนนี้ผมก็กำลังอินเลยนะขออนุญาตไปเเล่นเอ่ออินสตาซีต่อแล้วกันเดี๋ยวต้องไปคุยกับน้องเขาไม่รู้ว่าเขาเลิกแล้วยังนะครับผมหมายถึงเลิกคลาสนะเจอกันแล้วกันนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เลื่อนเลยกดไลค์เลยกดไลค์เลยกดไลค์เลย